เอาดูใจอร่อยอร่อยเอาเอาใส่อร่อยอรอยโอ้โหแบบนี้เออมันต้องแบบนี้เลยโดยเาอน่คนผักแพงกันแทะเนาะเมนเมนโอ้ยเยี่ยมสี่เห็นหายใจเอฟซีเห็นเดอร์รับหลังหรือว่ะมือใดก็คือต้องหักกันแบบนี้คือเก่าเลยเด้อโดยโดยอ้าจังได้ก็ดีใจน้ำเลยได้เลยที่ว่านถูกต้องสมาคีกันจังได้ก็พากัน ทำให้ทำนาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าต่อไปบุญยากริ่เฮตุคือเก่าเนาะโดยมีอาเป็นไอ้คิมพี่กันสีบุรุษกวนนไอ้เนาะก็ดีใจน้ำร้ายนายที่ว่าถีต้องสมาคคีกันเนาะได้คิมนี้ก็ลาไปแล้วเนาะสบายดีสบ,บายดีสบายดีเลยละก็ไอ้เด้อกราบสบายดีสบายดีพอ่พอแม่พ,พี่โน้อง สบายดีเอซีทุกทุกทานเด้อมันนี้ก็มาพบมาพบกกับสาวลำพนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเองมันนี้สาวลำพนกะมาหาทางครอบครัวของน้องแพลวเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเองได้ยินว่าทางอ่าน้องแพลวแล้วก็เอแก้วเพื่อนเดินทางมาหอดเงินแล้วเนาะคือมือเส้านี้เขากะขี่รถไปว่าสิไปหับเพื่อนกะติดต่อเพื่อนบ่ได้เนาะแล้วก็ไปหอดเครื่องทางแล้วก็พอดีเห็นอ่ายลท่ทานเพื่อนมาถ่ายทำ เราก็เลยเดินทางกลับคืนมาอีกเนาะเมื่อนี้ก็มาหาเพื่อนคำเนี่ยจักน้อยอพี่น้องเลยเป็นได้ทางสาลำพอนเองกะทีเขาไปทักทายสบายดีเพื่อนก่อนพี่น้องตอนนี้ทางสาลำพอนกะมาหอดเฮือนซานเพื่อนแล้วเนาะกะสิยางไปหาทางอไยแก้วแล้วกะน้องเพลเพื่อนเลยพ,พี่น้องเลย เอ้อสบายดีเ <accurately> ด้อสบายดีทางไอร้อยเด้อดูสบายดีทางเอื้อยอ้าวัวใหม่เมียใหม่บอกเออเมนแ่า้ลงงเตเมาได้สักยืนละทีเศร้านี่จิไปหักไปหอดขึ้นท้าโทษโมมีสัญนงานสัญญาณสัานยันโอ้ ปลาขึ้นไปเทิงบ่อน้องขึ okay. ้นไปก่อนด้วยอะขึ้นไปก่อนโดยน้องแพลวอยู่ไสน์เนาะน้องแพลวเนาะเดยเอามานั่งใกล้กันคนเอ่ยตั้งคนกะ นิ่มเยีมได้พี่น้องเอ้ยตางเก่าได้เมือนี่ได้ผัวใหม่เมียใหม่เอาไอ้ลอยไปนั่งคนได้ไอ้โดยอือจูเฮาสีนังนี่จูเฮานี่ยมาหนงพามีโดยมาเบอรเดียมาโดยเมนเมนเอ่ะโต้สำผัวใหม่เมียใหม่ด้นถ้ากระยิ้มเปื่อยๆมือนบอกด้วยนั่งอันนั้นกันติน้องเพลวน้องเพลว นเองเท้ยน้องสาวเพิ่นกะอยู่ห้องเนาะยังบ um, ่ท um, ันได้ออกมาเลยอ่ะอย่ามาพี <s> <s ่ละมานั่งอยู่่พีจ้ะเอสบายดีน้องแพ้าเด้อสบายดีเด้ลูกกอโดยอ่ะเออแก้ว่ยับมาหาอันสามีบอกเมนเมนโดยพร้อมนี่มกระเบิดก่อนพี่น้องเอ้ยทางนี้อยากอันแสงหน่อยนึงเนาะเรือยะเรื่อยเพื่อนเอง ครับสีบัสัตว์ปันได้เด้อพี่น้องต้องขออภัยเลย์เลยเอาไอ้แก่เงียบกลับมาหนึงน้องแพลวยวเงียบกลับมาหนึงลูกเออไอ้้อยขมหน่อยนึงมันจังสัตว์เนอะขมหน้าขมตากันอีนนี้มือนี้เอื้อยมากจะเช่าอุ่ลบอกเลยมือเชร้านี่ไปหาเจ้าหอดขึงทางหอดบ้านเนี่ยผมมีสัญญาณเนาะหอดบ้านอีียงก็ไกลบันเดือไปนะไกลบันเดือไปไกลบันเดือไปใกลเติบได้เลยจะเอาไปนะ โทรหาเจ้าคัมเนาะนาคัมบ่ตัวบดบดเพียงแค่เขามาห่อพี่แล้วมีฉันยันห่อแต่เศร้าเติมบ่โดยเพราาะว่พยายามโทรหาตอนสีเดินทางกับติดต่อบ่ได้แล้วก็เลยว่าปะลองไปลองเบิ้งว่ะ เราไปเห็นเห็นในคลิปเนาะก็เลยพากันกลับมาเห็นในคลิปเห็นหลายๆคนมาถ่ายก็เลยแบบโอ้เราฮอดแล้วอบบจเลยเออพะว่าเฮาลุมกับอันไอ้ลอยด้เมื่อวานนี้กับซีล้องไปลองเบิ้งว่าเบิ้งเถื่อโฮ้ยโชวาเนื่าเนาะมีทางเอฟซีเพิ่อนเอ้ยนอิ่นกะอ่าฮู้ยูแบบเอ้ยลยไอ้ผิดเทียงกันเนาะเรื่องเมียๆน่ะ แต no ่เพ um, ิ cassette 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 ่นสงสารเด็กน้อยคือว่าน้องแพวเพิ่นเพิ่นอยากมาบ่เอ่ยเพิ่นอยากมาเพิ่นบ่อยากอยู่เพิ่นบ่ม่วนดยหมู่ก็แบบเขามันเต็มชาวใหญ่กว่าเพิ่นได้แบบเดียวกันน่ะเพิ่นใหญ่ดยเพิ่นก็บ่อยากอันนั้นนไดนะโดยหมู่เดียวเดียวกันกเพิ่นมันเฮิงแหละ แยกกันได้ก็ลืมแล้วเนาะดีใจเลยคือว่าได้เล่ากับยังอบนที่เคยอยู่เอ่ยบนตองถิ่นตัวเองโดยแอะดีใจบ่นางน้องแทวมดีใจบปะมานีไปหาเออแดงเลยบ่โอู้กฮานีลายสายตื้อไปเลยกะเฮ้ากะมือเศร้านี่กะพ้าเออพอนมือหาหนา แต่ถ้าว่าบได้บึงในคลิปนี่ก็คือสิเมื่อหอดบ้านบุลีเมีนหอดแท้เม่ใช่อรนี้นะใกลแล้วไกลสีหอดไกลสีหอดแล้วโอ้ตอนเอื่ยจนสีหอดอนนโนนปลาไหลบ่อมียนบ้านปลาไหลบ่เขาจะว่าขั้นไปอีกนะหอดบ้านปลาไหลไปอีกน้อยเดียวนะบ้านติดบ้านปลาไหลแหละี่หอดไปฮอดนะคือแบบมีเอฟซีเพิ่นอันนี้ก็ว่าให้ไปหับนงแพลนาะเอื่อยเนาะกับเพื้อแก้วคมดว่านะ ชุมเฮาช่องไอ้น้องไอ้น้องก็เลยพากันไปเนาะเอื่อยเนาะแต่กับพอดีเอื่อยฝุ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ยชวนทางกันเนาะเวนทางกันเอ้กหนั่งรถมาแต่7:00นเช้าโอ้จังพออะไรจังมาฮอดนเมื่อฝุ่นนาหิ่งน้ำได้ซะเอื่อยอันแต่ละมื้อเอามื่อแล้วกเฮาเอื้อยกาเลยดำนาเลยตุกคุณกีฝไายลูกายยังกอืรเก็บกามันยากและมันดินดากด้วยทางนั้นโดยโดยกาบัดเขาบัด พอได้สักเอาแล้วเข้าหวานเอาถ้าคือทางห้องแล้วแต่ว่าคนบ่โตก็มันก็สิลบยากคนน่แม่นบ่เอามือจกเอาคันเฮาดึงเอามันสิขาดหมดนโอ้ยนาน้อได้ชิบก็ให้นั่นแหละดเอ้ยเมื่อหันเมื่ออยู่นําน้องายบ่แม่น้องายเอ้อคือพ่อแม่อันขออนุญาตเนาะคือพ่อแม่ทงเอ้ยเด้ซั่นเ้แของเอื้อยนี่ตายแต่เอื้อยอายุ14ปีโอ้โดยโดย และบันไดก็มาอยู่นํากันเลยเนาะไอเนาะบันไดทามความหูซึกเนาะทางไอลอยเด้วยจ้ะปีนไม่ใส่กล้องนี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่จะได้ความหูซึกรถชุบกระดีใจเมียมาเลยเมียมาเลยมาหอนลูกหอนยังโดยโดยอันอันนี้ก็ทีทามแบบตรงๆเนาะไอเนาะคิดขี้หอดบ่หรือว่ายังไงคิดหอดอยู่อันทาทาเพิ่นมาแบบนี้เนาะมีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นนั่งเบิ่งหลายคนเนาะแก้วเนาะ อัถ้าว่าเอ,อ้ยแก้วคนมาแบบนี้แล้วเจ้าสิบ่เห็ดคือเกาอ่าบ่าเจ้าสัญญากับคนด้วยคนมมามชาช่่นีแตจ อ๋อบ่นจมแบบใดอ้อยู่เฮือนอยู่ชานเป็นยังบ่เก็บไว้แน่ว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮือนกวงหมู่พวงเฮ็ดให้ลุงพวงพวยเมียก็เว้าเดี๋ยวนี้กะกแม่นความเพิ่นอ้ายเอ้ยเนาะโดยว่าเอื้อยก็บ่ได้ายแต่ว่าเพิ่นน่ะเข้าใจผิดว่าเอื้อยายนเราเว้าแต่เข้าใจหั่นน่ะเข้าใจผิดหั่นอ่ะมีแต่บัดนี้เนาะเอื้อยเนาะก็คือ ต่างเอื้อเพื่องกระแมนอยู่เมือนั้นเนาะเรื่องผิดเพียงกันผัวเมียเมียเนาะกับยามใจหอนกับไปสกอนยามใจดีกับมาเอื้อเออื้คิดว่ากันถ้าผัวบ่ทอยเอื้อชี้ทอยฮะน้าเอ็มนานะคันว่าชีอยู่ชู้ชนไปกับมันเจ็บฮะนะโดย้วยผัวกับเมียบผัวเมียกับผัวนะทีกันด้วยมีแต่บ้านนี้กับไปยายามเด้อไอเด้อเฮาก็อยากแนะนำอันนี้เจ้าชีให้เฮาก็ให้เนาะเฮาก็มาบ่บ่ให้ วังดีอะนะเพราะยังเพราะว่าเขาก็นับคือเจ้าคืออ้ายแ้วก็คือเอื้ยเนาะถ้าว่าพิษเทียงกันเด็กๆได้หน่อยกับบัวห้ใส่คําพุนแห้งกับบัวห้ยลงใหม่ลงมือกันเมนเมนอ่ะอันนี้ยังซ้ำนี่เนาะยันมาบาดหนายันมันกวนี้ฮะนอายเนาะบางเถื่อเออแกออมาหาเจ้าครั้งนี้ถ้าว่าเจ้ายังเห็ุอีกเผื่อจะอยู่น้ำเจ้าครั้งสุดท้ายก็มีนะเอาบัดชูคนไว้แมนเมนเมนเยงผู้ชายนี่บางเธื่อเขาคินละคอยอยู่แต่ว่า อืมก็มีแต่ว่าให้อภัยกันเนาะเอื้อยเนาะเอื้อยเมื่อบ้านช่วงนั้นเอื้อยจนบ่ฮู้ทางเลยกระดฮอดบ้านเอื้อยแล้วเอื้อยยังบ่ฮู้แบบมันสิเือนหมดหัวเอื้อยนี่เด้จนถามเจ้่อรถนั้นเอามันฮอดเฮือนเฮาได้บ่เออฮอดได้ไดแล้ว่จนว่าทางัวบ้านเลยเนาะเฮ็ดไดคือบ่จื้อ ถ้าหมูอุบึกอยู่ฮอดไสฮอดไสแล้วขนาดอุดมพรแล้วไปครึ่งบ้านตัวเองแล้วยังบ่ฮู้สึกยังเลยไปเฮาะแล้วก็อดเฮือนก็พีเอื้อยก็เป็นวินในยังรับูรับตาไปช่วยเนาะอือเปวนี่ดอ๋อสๆยังนปวเจ้าจะเบิ่งลอร่อยโอ้ดงงอปวอยู่เกิเฮาเฮานอนลงไปสิบ่ได้เฮาวินหัวกิเฮาต้องได้นอนเต็ง่บ่เจ็บนี่โอ้ยเดนี่แท้มือนี่นี่่ะนี บาทเป็นหลอกมันนี่โดยแนี่อายเอ้ยเนาะไม่จะบ่นอยากให้เห็ดที่เก่าเด้อเนาะต่างคนต่างหักแพงกันชาวัวเป็นไพ่เมียกับสิเป็นไพ่กับโบได้เนาะชาวัวเป็นไพ่เมียกับตรงเป็นน้ำนะเม่นเม่นอดออมเอาการเล็กน้อยเอาไพ่กันเพราะยังสมมงหมว่าทุนเจ้าเปล่าเปาเมียสาวก็คือสิปะกันสบายอยู่เอาวะนะชาวภูเขาลูกนะโดยโดยอันนี้จงซานเด็กน้อย น้องแพ้วนี่เพิ่นบ่ได้อยากเมื่อบ่มื้อนั้นนะเอ้ยยากเมื่อแต่ม่คุ้มเอาดอกอีกักพ่นอกหน้าเอ้ยก็บ่ก้าปากน้อยก็สิปาอ้ยสิไปตะเอ้ยโดยต่างวน้่ยนุ่งแล้ะมื้อหั่น่ะโว่า คือนอกในทัวรหาเอื่อยเนอะเปื่อยมันใจยังวุ่นวายอยู่นะมันกะลุกกระล่วมเบาไปนะเมื่อที่อันทัรห่ามือจะพิษนะบอแม่โดยโดยบมเป็นยังเนาะลินกับฟันมันก็ต้องอยู่น้ำกันอยู่แล้วน้ำมันกับไฟพันหวานเนาะโดยแมนบัวเมียก็มีผิดมีถืออันนี้กะมาเพราะยังเนาะเพราะว่าเฮาเฮาเคยซอยพิ่นเนาะโดยเลยเฮาก็ต้องอย่างห้เพิ่นสมาคีกันโดยเมนถือว่าอันสมมุิคือเฮาหายคนสองคนเนาะที่ออกจากกัน เดี๋ยวมาคืนดีกันในที่ว่าบุญกุศลหลายได้แมนแมนแมนให้เพื่อนเข้าใจกันใจเอลยมันคิดนะถ้าผิดเลี้ยวกันโน่กับลูกกับปู่วขั้นชิเล่ถ้าชาวบ้านเชียเมืองปัตตานีแบบมันเอึดมันหน่องโดยโดยโดยผูชมล้ำนาแม่นเอื้ยในต้องเล่นถ้าเอื้ยฮะนอ้ยเองเพื่อนเพื่อนก็มาเราได้ทางฝุ่นถ้าเอื้ยเพื่อนนั่นก็เลยบอกว่าอันเอืึดชีวามาก็คือแบบคือยันต่ำใจของปู่เอ้ยอ่าอ๋าอ่าอ๋อยแม่นแมน แต่ว mm ่า hmm. ก yeah, ันทาคุมเหง่งไปเอาลูกเอาเต้าหม่อนนะแม่เล่าประวัติทัวได้นี่เห็นเอาเวามาใช่เอื้อยโดยโดยยันมันเป็บคือเฮ็ดกันโพดความรุนแรงนะโดยนั้นะโดยกับพวกไรนยังเลยโดยมีแต่ว่าเอ้ย อาได้ที่ว่าได้ก็ว่าเนาะสบายดีก่อนนี้แหละสบายดีแม่มาเลยโอ้ยดีใจบอหน้องเตรียมดีใจบอแม่มาหาดีใจบอยาซะว่ะจะกลับไปหาลูกดีใจบอเออช่วงนี้ก็เอือยก็ไปเอาลูกมันไม่ยากน้อไม่อยากทำงานอืมโดยเมียนโดยเมื่อไปมายังไเนี่ะเคลียงเงินเขาจะยับเอาควายควายเขา น้องเขาด้วยยแทงเอากางขู่แล้วเขารักเอาไปชูบก so, so, ็ดีนะเบาความอันนั้นก็เลยเข้าละยาก้อนเขาว่าถ้ากันเลิกกันเบานี่ก็มามาปั๊บใช่อึ่ยด้วยไม่จะทำใจว่ายาฉันน้องเมนเมนเละเอือยได้เอ้ยมาหากันกันให้ถูกต้องสมัคธีกันชุมเฮ้าก็ดีใจนั่นะผมมาถ่ายเลยการบุ๋มเอ็นจะชุมเฮ้าสองคนนี่ได้สิมาอันนั้นคนในนี่อ่ะ fc น้อง fc โดยเนเบิ่งนี่ บิปะิอเพื่อนนั่งเบิ่งจุงเจ้าอยู่นะในกับผู้เพื่อนซอยมาคือจุงเจ้าผิดเทียงกันเพื่อนกับผู้ซึกบ่สบายใจปันไดแม่และเอื้อยไอ้ายผู้เพิ่นเคยซอยเจ้าเข้ามากนะถ้าเพื่อนเห็นจุงเจ้ามาแบบนี้เพิ่นก็แนะนําไม้เท่าไปเอาเจ้ามาเนาะผิดเทยเนาะแทีกับพอดีแบบไปกะเพื่อนมาก่อนพี่อนเอาไปส่วนทางกันเนาะวันนี้กับตั้งใจพากันคือเจ้ามาและเอ้ยไอ้เอ้ ตีเต vale, no? like no? ียงเล็กๆน้อยๆก็อภัยกันเนาะจังได๋ผัวเมียคิดใส่ลูกแหละเนาะเห็นบ่คือจ้เมื่อนี่เพิ่นให้เพิ่นยังดำพนาให้เดียวคิดเบิ่งเอแก้วอืมแม่นลถ้าว่าเจ้าบ่มาือแก้วบ่มาจักมื้อก็จะเว้า110มื้อบ จะซีมือมอมให้เขาอ่านให้บอกอืมอีกซีมือมอมให้เขาเลรววะตอนเอื่อยเอื่อยได้ยินฟังในคลิปเขาดันว่าว่าเมียโบธามยังบูชางยังมาตอาเอื่อยในโบธามบูชาอย่างไห้เห็นให้ลูกเอื่อยจริงโดยมาคิดเบ้างนะเขาไม่ได้ว่าลกคลิปว่ามีบริเหตุในฉากเนาะเขาไม่ได้ว่าแต่ละสิมือเขาบอกวิ่งผ่านคิดใจนะมีเวามคิ่าเป็นอะไรจำใจเราอยากเมื่อนอยู่เนาะมาคิดเบื้องลูกในคลิปนั่น จิกอยูยังกินยังบึงโอ้ยหัวยองหัวยองด้วยเจ้ากเบบึงทุกคลิปบ่เบึงกคลิปคู่มบึงก็คือเอืึอยเท่ากันเข้าผู้บ่เคยเห็นนะเจ้ากันช่างได้เงินได้ทองเห็นเห็นอยู่ว่าผัวนบอยู่ในกองเห็นเห็นให้ผัวขอโทษเห็นบอกก็นั่งให้ก็เห็นเห็นบ่ที่เราขอโทษนี่เลยเห็นคลิปบอเท่พูนให้ โดยโดยให้ยังให้มาแมนอันนี้อันนี้เขออันนี้ลงเป็นกันเองเนอะเออเนอะตามที่เพื่อนเบ้าจีจูเฮามาหานี่นะเวลาเฮาปิดไม้แล้วเนาะเพิ่นเบ้าอยู่ในหลังไม้เห่นนะเพื่อนน่ะห้ทุกมื้อ่ว่าเพื่อนน่ะโบก้าห้ใส่กล้องเมนอืไห้ทุกมื้อเพิ่นน่ะเจ้าห้ยอยู่ไซก็เลยถามสสเราหั่นะแปลว่าบังเถื่อกันนั่งห้อยู่ในเฮือนผู้เดียวหรอวะอย่าลูกเต้าเห็น ้ใจแหงเหรอวะใจแหงโอ้แจริงเลยเลยม่ให้กินเกลือมอคืนนี่อ้งอดูได้ว่าเอิญอดเอาได้บัอืญนะจมื่อชงโด่บัได้แท้อีขึ้นนีจับชงจับขึ้นยันเมื่อชงเลยเห็นบอกชเล่ไอร้อยเลยตอนนี่มันปีตินี่คันบมมีลูกเนีย บันี่ฮะโดยทำเพิ่มเพิ่มนอนอยู่นอนอยู่พุ่นไก่เห็นเราลงอย่เหินพ่นก็พูดผิดลูกมาเละไปใช่หรอเล่เพราะว่าโอุตส่ได้มาบาบ์มกัเจ้าลำบากอยู่ในท้ายสโอ้ยเนาะได้ยังได้ยังดยเออเพคนก็ะทำเจ้าก่อนเล่นบ่เอืออย่ายังคิดเทียนเลยเลยกับผ้าเทียนแล้เนาะเ่าแบไปเนาะเมนเมนกรบโบตี้เจ้าได้เลยไอ้ร้อยกะชิเลไอ้ยอ เมียเมื่อป้าเมียก็เขียดไห้แบบนี้เขียดยามอันนี้มันอีกีที่มันไห้ช่องจับคือโว้โดยอกใจน้ำลูกับพ่อปานั่นบ่โดยเห็นลูกไห้นี่อยากไห้ตามบ่ไอ้ตามต้นกับใจซัมกานีนั่นโดยเราชิ้ล่องเบิ่งล่องแบบใดลองใจผัวอ๋อชั่งได้มันเลี้ยงลูกโดยก็นัดติการ์ตูตัวเองนับนากับตัวนี้โดยงคืนกับตัวนี้โดย เปลี Be, way, ồi, mm. ่ยนเพิเพ yeah. ิ Be, oh. young, ่นบ่บ่มีช่องเปลี่ยนบดนี่ก็จําเป็นตัวดีโดยก็คือเอ้ยเมื่อมื้อนั้นนี่ค้าคิงบ่บ่มียังเลยอันนี้ก็ชินนี่ไปซื้ออยู่ตลาดอยู่บ้านอ๋อลงชินเอ้ยบ่เอ้ยไปกระโดดน้อยบดนี่เลยบ่ฮอบเอวเอ้ยแม่นเลยเด่นโดยไปชื่ออยู่ตลาดไปซื้ออยู่ตลาดก็ได้เก็บเงินช่องพัดกีบโอ้หน้าก็ถามน้องห้าบ่เลขหยังนี่อัป็ด4ี่ี่เ่ยบ่บ้าน้องว่าว่านกเอ็นว่านกหยังก็อ๋อนกย้งชี โดยสโอ้ว่าผู้เจ้ารถทูกขีเมื่อนำเงินอะไรเฮงแล้วเจ้าว่ะโดยเอื้อยไปก่อนทำได้โดยน้องผู้มาจำลางก่อนไปเก็บเงินโอ้ดวงมึงดีเนาะว่ะเอ้โด้วยด้วยทางเฮาสิไปเอาอันขนมมาให้น้องก่อนใช่โอ้ได้กินเข่าเลยนอนจิกคัวจิกตีนจะดีนี่ผู้ผู้อย่าบอกพ่อกับแม่ผิดกันนะ ปกติแต่กามันชอดลูกมากินขนมนงเทลเด่นงแพลโดยวเดียวมันนงเทลเส้นงแพลเด้ว้าวว้าวว้าวจะได้มีตัวเมืองเก็บนี่มารกินกับข้าวกับน้ำโอ้ตอนนั้นไหมแม่แลยลูกมากินขนมมะขึ้นมาจะเแ็่กินขนมสารพจน์กับบ่าพามีซื้อมาต้อนลูก มนเยมันใส่น้องติมไปใสาอ่ะซื้อขนมมาตอนเหมือนอันนู้นูกะลูกโดยมีนมผอมนอมไปีมันมันเบียดนอกมีนมพโดยออโไยเยอเรือไไล์อะไรไปให้นมองแกับน้องน้องี่มันนอนเชยน่องไปนำนี่เออเหยอน้องบมเป็นหน่อยอือเป็นเพื่นก็เอาน้องสวยพออยู่ได้ เออสุเวนมันของเพิ่นเด้อืมบัดนี้กะมีแสิพากันมื้ออื่นกลงมือบ่เอยําให้ํานาบหรือว่าจังได๋อื่นเอยสิลกอโดยลกาเพิ่นบ่อ่าโดยว่าแน้ําบ่มีอร่อยว่าคตกงน้นอัดไว้บ่บนันน่ะป่าเอยสิเฮ็ด้มันมีน้ําเอานโดยนายนาย ก็เห็นเอาเขแต่งด้ปิร้ายนะชีฮาให้นิด่อยนะะโดยไปดมเอาเออมได้ตึงกันเด้วยไทยขึ้นมาครันว่าพังนี่มันซีฮาให้ก็ร้ายโสกเดยอดยการแล้วมันก็มีแต่คือเฮาอะไรนั่นแหละไอ้มันดินดาร์กเนกันไทยแตอันคือขุนเจ้ากับส่วนนงแดงเลี้ยวเลยก็มาเห็นตัวนี้ก็ได้นะโบราณขุนเจ้ากับบุรีรถเลยก็เอาอาศัยรถเตือนบอกอ้ได้รถเตือนเดีว่าเมื่อเาน เห็นยุเออเห็นอดี๋ยวเขาลูกการเอ้อพักผ่อนก็เออเลยเลยม่กเลยเราจะไปช่อยกเอาก็ดีใจนําเลยแกเนาะเห็นว่าโอ้ยดีใจน้ำในหลายเออเห็นมานะเห็นคลิปข่าวเปิดเบิ่งเกับเปิดลำกลอนเนาะเปิดเบิ่งแล้วก็พากันริ้วกลับมาเลยยังดีแต่ว่าเบิ่งคลิปก่อนเนี่ยฮันเ้าเมื่อท่านได้านได้ท่านทีขึ้นไปกับมันชิยาบอนหุยอันนั้นค่ะ โอ้มีหวยอีกบอมีโดยเลยหยยังก็ไก่นิคมค่ะมันมีมีกลินเด้โอ้แสดงว่าคนทางเนี่ยยากมากมานมันน่อยเพ่ิดเมันยากกับพอได้ไปได้อยู่ได้วแถวนาเคมันยากแถวนาเคนาเคใช้เมื่อบ้านมันยากแตดงว่าอันมันยากมันอยู่ในแสดงว่าจะเ้าไปมือเ้านี่หันได้ครึ่งหนึ่งบอครึ่งทางบ่ตอนคนมพรอยู่ครึ่งทาง โอ้ยังบปขั้คขึงสำนองแต่ว่าเดินทางกับไปใกล้เติบได้มือเสานี่เมนหดปลาไหลโดยก็จะว่าหยับไปิดหน่วยเดียวนัมือนไปโดยโดยเมนขัดใกล้ปลาไหลโดยหนึ่งอันสุดทางยางเมนบอกโดยเมนสุดทางยางปลาไหลเลยไปหน่อยหนึ่งเนาะ โด้วยไปพูดกับพี่ตาช้างแดยสายแว่าจะไปดเอามาแล้ววาเนาะดยมากรนกอนใช้นิคมนั่นสบารกเจ้มุนเจ้ามีไปหาปะเชียงเงินเชีป้ายช่เอาคือแบงสันเอาคนมาเนี่เชียงเงินเชียนปลายเอาข้ามือกับเชียนชามชิบเข้ามาเชียนชาช To mong muốn cả mì cào lẫn mắn cào lấy mắn chăm chăm sếp mắn chăm sếp mắn chăm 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 ตามเท้เลยโดยเมนเราเชื่อเราเขายตามตามกัมื่อเลยได้่ะเราจะมาเอากรุงทีเลยว่ะโดยเมนก็ดีแล้วเออบุเียเงินอันนี้ได้บ่ะเขาอกเลยเมนวลามาสิบปห้าอยุเหมือนนั้นนะแต่ว่าบุคคลมีสัญญาณก็เลยมาสื่อสารกันได้ก็พอไเราเปิดเครื่องไปตามแท้หอดเนาะโดยแมนหอดเครื่อง้มเลยลูกแก่แล้วก็ลูกจะมานอนกับเปมเปิดเ e s มันอาจจะเป็นนำสัญญาณเนี่ยแก่เลยสัญญาณั่นว่าเข้นมากับมาอจีเขามาเบิงลุงมันพอกระเดงันแบบมีนุ่เยโดยราเป็นรอยติดีกายนี่มีแต่ว่าเธอนี่บ่หอดกะเธอหนาเธอน้ยอนและโดยคันตั้งไปตั้งใจไปบัรนี่กือเมื่อพบไอแก้วแล้วกันเ่ย้ากัะเนาะแต่ว่าจะเมื่อกระเมื่อลินเมื่อเมื่อลินเมนเมนเมนยอีเขาพากันเลยบนี่ ยังไห้แสดงความหักต่อเมียเด้อบันทึกเหตุจังไดอ้าวพ่อนอยู่พ่อนอได้บอกแล้วถ่าวว่าหักเมียแท้นในคนให้เหตุอะไรคนวทยเหตุอะไรกล้าบบอกฮอมเมียโซเอฟซีเป็นบึงนี่เอาลองคุงดูค่ะว่าแพงเมียแท้อ้าวอ้าวลองคุงดูค่ะคันคือเจ้าว่าแมนบอนน์แมนโดยเจะาว่าแท้ตัวหนาสังคมหลายคนได้ที่จะาว่านี่แมนอ้าว รอเบิ่ดูอาบแม่นผ you know oh. <c ười> ู todas, đ ôi, đ ôi. ้เดียวได้ยินแม่นๆแม่นบ่นึงบ่แม่นผู้นึงผู้เดียวได้ยินแม่นทั้งเมียเจ้านี่ก็เบิ่งตลอดเบิ่งทุกคลิปเลยอ่าโดยคนนั่งไปแหะเป็นกับไปเบิ่งนำน้องแดงเบิ่งเองอยู่โดยอ้าวแนวใดบัานี้อ้าวแสดงความฮักต่อเมียเด้อกล้าบ่หอมเมียยามมาใกล้ๆดูฮะอาา1 2 3เอาเลยบัดนี้เอาเอางดูฮะอา ถ้าว <laughs> ่าฮักเมียแท้เด mm ้อ hmm. ค <th> ่ะแม่นแม่นเดี๋ยวนี่หักเพิ่นเบิ่งอยู่แน่นี่เอาบกาเพิ่นบ่ให้เอาเป็นยังสิบ่ให้หอมแก้วเรายังบ่ได้ว่าใดซ้ําอาลองดูอาโดยเอาแสดงว่าบ่ได้ฮักเมียซะเจ้านี่บ่ได้ฮักเมียพอได้ไดเมียพอได้คเฮโอ้ยบ่แม่นจังซั่นดไอ้้อยเด้อกัวแท้นี่เจ้ากล้าบ่กล้าอ้าวลองเบิ่งดูอ้าวลอง่่อ้าว เอาดูสายอร่อยอร่อยเอาเอาสอร่อยโอ้โอ้แบบนี้เออมันต้องแบบนี้แหละโดยเอื้นว่าคนผักแพงกันแท้เนาะแม่นๆโอ้เยี่ยมแม่นสิเฮ็ดให้แต่ FC เห็นเด้อรับหลังหรือว่าเออมื้อใดก็คือต้องหักกันแบบนี้คือเก่าเรืออเด้อโดยอ่าจังได๋ก็ดีใจนําเอือยอ้ายเด้อที่ว่าต้องสมาคีกันจังได๋ก็พากัน ทำให้ทำนาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าต่อไปบุญยากริ่เหตุค okay. ือเก่าเนาะโดยมีาถึงได้คลิปน uh ี้กะสีบุรุกวนเนาะไอ้เนาะก็ดีใจน้ำร้ายนายที่ว่าถูกต้องสะมาคีกันเนาะได้คลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะสบายดีสบายดีสบายดีเลยละกันไอ้เด้อนั่งมาพี่ก่อนนั่งสบายดีโดยโอเคพี่น้องเอ้ยทางสาวรำพรกับบ่าวพมีกะได้มาหาได้มาโอโลมเนาะ มาถักทายสบายดีทางเอ้กแก้วแล้วก็ครอบครัวเพิ่นมืน่อกี้เห็นเพิ่นถึกต้องปองดองกันเนาะทางาสารพอรเองกะดีมุกดีใจเนาะหล้ะก็ซ้ํหรับมา่ว่วมยินดีกับผัวใหม,ม่เมียใหม่ผัวแม่พี่น้องเ,อ <c oughs> เลยคือมือเ้าเนี่เฮาก็เดินทางมาหาเพิ่นแล้วเนาะแล้วก็ติดต่อเพิน่นบ่ได้มื้อนี้ก็เลยวา่าพากันไปเนาะไปก็ได้ครึ่งทางพี่น้องเอยก็เลยว่าเห็นคลิปเพิ่อ,อาที่ได้หลายทานเพิ่นมาทายทํานเนาะ เห็นเพื่อนกลับมาหอนเฮนซานแล้วเราก็เลยอ่ากลับมาหาเพื่อนคืนอีกเนาะโ okay, อเคพ่อแม่พี่นอ้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางสาวลำพนกัสสิขอจบคลิปเพยียงสำนีเดอ้อจังใดก็ฝากาพ่อแม่พี่นอ้องติดตามหับชมและหับฟังเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนในเหตุคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วขอบใจสบายดี